กราบลา
กราบลาความจนนี่เสียงนี่เลย
ความจน สิบนิ้ววันทากราบลา
กราบนะกราบ
กราบ
กราบลาความจน
เอาให้ได้เลยจะได้ไปเลย
ครับผม มา
10 นิ้ววันทากราบลาความจนนะ
สิบนิ้ววันทากราบกราบสิบนิ้ววันทากราบลาความจน
กราบ
ได้ไหมครับ กราบ
กราบช้าๆไม่ต้อง สำเนียงทองแดงมันจะมาใช่ใช่
10 นิ้ว
มันตาย
ช้าๆลูก
วันทากราบลาความจนให้มันนิ่ง
เออเนี่ย
สิบนิ้ววันทากราบกราบลาความจน
นิ่ม
ได้ไหม
ความไม่เพราะ10 นิ้ววันทากราบลาความจน
ๆความ อ่อนน้อมลูกอ่อนน้อมมันเป็นการไหว้พระ
สิบนิ้ววันทากราบลาความจน
ลาความจน กราบลาความจน
เออซอฟๆหน่อย
ความจน มุ่งหวังดิ้นรน
เอาทีละ
อะไร
วรรค
ช้าๆลูกเออ
ผ่านแล้ว